เดี๋ยวพิงจะมาสอนวิธีการใส่เอฟเฟกต์กระดาษฉีกลงบนหน้าด้วย Photoshop สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เริ่มแรกไปดาวน์โหลดไฟล์ brush กันมาก่อน พิงเตรียมลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เข้ามาที่โปรแกรมและเลือกเครื่องมือ Brush Tool จากนั้นไปเลือกที่ Click to Open the Brush Preset Picker จากนั้นไปคลิกเลือกเครื่องหมายฟันเฟือง และไปเลือกที่ Import Brush คลิกเลือก brush ที่ต้องการที่คุณดาวน์โหลดไปจากผิงนะคะ แล้วกด Open ได้เลย เลือก brush ศูนย์หนึ่ง พี เอ็กซ์ ดี ตัวนี้นะคะ แล้วก็ New Layer มา หนึ่ง อันค่ะ แล้วก็เอามา brush ตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย จากนั้นเลือกที่ Layer Background แล้วกด Ctrl J ดึงไปไว้ด้านบนสุดค่ะ กด Alternate ค้างไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ประมาณนี้และคลิกหนึ่งที จากนั้นไปที่วงกลมและไปเลือกที่ Hue Saturation จากนั้นปรับ Saturation ลบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ และกด Create Clipping Mask จากนั้น New Layer ใหม่มา หนึ่ง อัน และกด Alternate ค้างไว้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้คลิกหนึ่งที จากนั้นไปเลือกที่เครื่องมือ Brush Tool และไปเปลี่ยนหัวแปรงอันไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็เอามา brush ลงไปได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับพิงนะคะพิง